สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ หลังจากที่ พวกเราเนาะ ไปเก็บตั๊กแตนนะครับ นะก็เกลี่ยข้าวนะ รอบหนึ่งแล้วเนาะนะ ก็มา พักผ่อนนะ เอฟ ซี นะ ก็ นั่งไปนั่งมานะครับพี่น้อง นั่งไปนั่งมานี่ เอ๊ะ นะครับ มองไปดูทะเบียนรถของตัวเอง นะครับพี่น้อง เฮ้ย มันตรงกับเลขผมฝันเลยนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนะไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แล้วก็ ไปตรงกับ เลข นะ เลขอาจารย์ อาจารย์นอตตี้นะฮะ เอฟ ซี โหมันตรงกันเป๊ะเลยนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน นะมองเหลือบตาไปเห็นพอดีอ้าว มันตรงกันเป๊ะเลยนะครับผม อันนี้ก็ ต้องต้องลุ้นนะฮะ เอฟ ซี นะ อันนี้ผมบอกแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เฉยๆนะครับทุกท่านเนาะ ก็ไปดูครับพี่น้อง อ่ะวัน วันนี้ก็เตรียมเนาะล้างรถนะฮะ เอฟ ซี พรุ่งนี้จะเดินทางไปที่ศาลมุกดาหารนะครับพี่น้อง น้องมาต่อยก็ทำการดูดฝุ่น ด้านในนะเดี๋ยวน้องไอเดีย ก็จะเป็นคน ล้างอัดฉีดนะฮะ นะครับพี่น้อง นี่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะ ไม่น่าเชื่อเลยนะ อ๋อ นะครับผมนี่ ผมฝันนะครับ เอฟ ซี แต่ผมฝันกลับกันเนาะ นะสี่หนึ่งสองนะที่ผมฝันเนาะ อ่าในเมื่อวาน นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ มันออกตัวนี้นะ เอฟ ซี นะมันออกสองตัวนี้เนาะ นะ โอ้มันออกสองตัวนี้นะ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ <laughs> ต้องลุ้นนะครับพี่น้องนี่ตัวนี้กับนี่ครับสามตัวหน้านะฮะ เอฟ ซี
อุ้ยประตูปิดเองได้
นะ อืมอารมณ์พาร์ทนะครับผม เฮ้ย พี่น้อง ต้องลุ้นต้องลุ้นนะครับ นี่ ซื้อแบบนี้นะไม่ต้องกลับนะฮะ เอฟ ซี นะ ไม่ต้องกลับ <laughs> ตองเอ่อเลขสี่เนาะไม่ใช่ไม่ใช่ตองเนาะ อ่า สี่สองสี่สี่นะฮะ สี่สี่สี่สองตัวนะ เอฟ ซี ไม่ต้องกลับ นะครับ โอ้ยงวดไม่น่าเชื่อเลยเนาะแล้วก็ไปตรงกับเลขธูปของอาจารย์นอตตี้นะครับพี่น้องนี่ นี่นะครับผม แต่เลขอาจารย์นอตตี้นั้น ตัวไหนก่อนเนาะตัวนี้ ตัวนี้ก่อน แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ นะครับ เนาะ สองสี่หนึ่งนะครับพี่น้องอ้าวลุ้นกันนะครับพี่น้องถ้ามันออกนี่ เฮแน่นอนนะครับผม นะแต่ผมคงจะไม่ได้ซื้อเนาะทุกท่านเนาะ นะก็เดี๋ยว ดูดฝุ่นเสร็จแล้วป่ะมาต่อย นี่น้องมาต่อยดูดฝุ่นเรียบร้อยนะฮะ ด้านใน อืมโอ้ให้มันสะอาดแบบนี้เนาะทุกท่านเนาะ ดูดฝุ่น แล้วก็ เดี๋ยวจะล้างเนาะตั้งแต่ นู่นแล้วครับพี่น้องช่วงฤดูฝนนะฮะไม่เคยล้าง นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ไปโดนอะไรนี่ เฮ้ยโดนอะไรพี่น้อง เฮ้ย แล้วก็ตั้งแต่ไป ทำข่าวที่ บ้านดงมาไฟ นะครับผม อำเภอสีคิ้ว เนาะจังหวัดนครราชสีมาเนาะทำข่าว ของตะบุญนะฮะ ไม่เคยล้างเลย นะก็เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์เนาะ อ่าเรื่องตะบุญฮะกับลุงเหี่ยวไม่รู้เป็นยังไงครับก็ไม่ได้โทรสอบถามนะฮะ พี่น้องก็อ้าวจะทำการล้างนะฮะ เอฟ ซี อ่าให้มันดูดีหน่อยเนาะ นะเพราะว่าถนนนี่ผมทำการ เกตแล้วเนาะทุกท่าน นะครับผมใช้น้องบารวยเนาะปรับนะ ทางเข้านี่เข้าได้แล้วนะฮะ นะแต่ถ้าบรรทุกหนักนี่ อ่ามันมันจะจะติดอยู่บริเวณนู้นเนาะ ถ้ารถเปล่านี่ไปได้นะ เอฟ ซี ปอดูพี่น้อง ไม่เคยล้างสักทีนะฮะ ไม่รู้มันเข้าขี้เมี่ยงหมดแล้วบ่ เข้าขี้สนิมหมดแล้วบ่ นะครับ อ่ะเดี๋ยว ทำการถอยไปให้น้องไอเดียล้างก่อนเนาะ อ่ะพี่น้องสามแม่ลูกเนาะ ร่วมด้วยช่วยกัน ฮะ นี่ ก็ใช้เตานะฮะ เครื่องอัดฉีดเนาะ ว่าโคลนมันจับเยอะนะ เอฟ ซี โอ้ สะอาดแล้วทีนี้เนาะ ก็ เป็นปีได้นะ เอฟ ซี เกือบปีเนาะ ที่ไม่ได้ล้างเลย นะครับ เอาสะอาดสะอาดเด้อ เดี๋ยว ตรงวงล้อมันนี่ วงเออนี่ตรงยางนี่เออนั่นแหละ ฉีดเข้าไป ด้านในเห็นไหมมันไม่สะอาดเลยนะ ทันซี่มันนะเออ เออตรงนั้นแหละเจ้ามาทาน ไม่ต้องกลัวเปียก
ล้างรถเปียกเลย
อ่า
เอาฟองเก่าเอาไหมพ่อ
มึงมาต่อย อ่าโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ